ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้แอดเดินทางมาที่ถ้ำลำไยกันพี่น้องที่ถ้ำลำไยกัน ว่าถ้ำลำไยหันจะเป็นยังไงแอดเพิ่งมาเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะเอาตามแอดมาครับผมตามแอดมาว่า โอ้บังเอิญมาเห็นนี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งจะเป็นอุโบสถซึ่งมีแต่เสาสักลากพี่น้องท่านผู้ชมนี่ นะ มาตามหาพระอาจารย์ถึงอาจารย์มา อ่าธุดงค์มาอยู่ที่วัดถ้ำลำไยพี่น้องถ้ำลำไยสำนักสงฆ์กันพี่น้อง มาเห็นอยู่ตรงนี้ อาจารย์จะอยู่ตรงนี้หรือไม่แล้วข้าติดตามเป็นว่าครับผมนี่คือถ้ำลำไยนะพี่น้องคืออ่าจะเป็นศาลาถึงมีแต่เสาสักลากพี่น้องท่านผู้ชม เนี่ยเป็นพระประธานสามรูปสามองค์กัน ซึ่งก็เฮ็ดไว้ค่ะซึ่งบ่มีผู้มาหนุนะอ่าบังเอิญเมื่อนี้อาจารย์ธุดงค์มา ว่าอยู่ทางใต้พุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวอาจจะถ้าท่านผู้ชมตามลงไปนะพี่น้องนะนี่คือถ้ำใหญ่คือพระประธานกันนะพี่น้องพระประธานกัน สามองค์กันอยู่ตรงนี้นะพี่น้องท่านผู้ชม คือ อ่ามีพระแม่กวนอิมหรืออะไรทำนองนี้นะพี่น้องท่านผู้ชมก็คือนี่พระประธานที่องค์ในองค์ใหญ่ที่สุดคือเรียงอารามอยู่ตรงนี้ อ่านี่ซึ่งเสาก็ยังเห็นสักลากพี่น้องยังไม่มีหลังคามุงพี่น้องอยู่กลางเดินกลางแดด เอาฉะนั้นแล้ว มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ธุดงค์มาว่าจะมาช่วยสร้างจะมาช่วยบูรณะอ่าจะมาช่วยบูรณะที่ อ่า ถ้ำลำไยกันพี่น้องเอา ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ธุดงค์มาอยู่ที่ถ้ำลำไยจะอยู่ในถ้ำเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามแอดมาครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ทางยางลงไป รู้สึกจะเป็นคุกคุกคักๆนะพี่น้องกับมีแต่ดงตะปา ยางลงไปในในถ้ำนะพี่น้อง อ่ะจะตามแอดมาว่า อ่าทั้ง พระอาจารย์เพิ่นธุดงค์มาเพิ่นอยู่วงใดกันเดี๋ยวตามหาครับพี่น้อง ตามหา อ่าตามหาพระอาจารย์สายเขมร มากันที่นี่มาอยู่ตรงถ้ำไหนพี่น้อง แอดตามหาจนเมื่อยเมื่อนี่ ยังไม่ได้กินหัวเข่าเลยพี่น้องนะ มาตามหาจนเมื่อยนี่ครับโอ้มีรูปพญานาคกันตรงนี้ นะครับผมอยู่ที่สระน้ำกัน เมื่อพระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นจะสะดวกมาจะมาช่วย อ่าบูรณะอ่า คือเป็นที่พักสงฆ์กันอยู่พี่น้องตอนนี้เป็นที่พักสงฆ์กันอยู่เลย นะจึงไหนทางนั้นก็ตามแอดมาครับผมว่าพระอาจารย์สายเขมรเพิ่นนั่งอยู่ถ้ำใด อ่าตามมาครับผม มานะครับพี่น้องว่า ตามหาพระอาจารย์จนเจอเลยพี่น้องเมื่อนี้มาพระอาจารย์มาอยู่ตรงนี้เองนะพี่น้องแล้ววันนี้พ่อประทับจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ย่างกันไป เบิ่งกันชั้นล่างนะพี่น้องชั้นล่างมีหยังดีขึ้น มีอะไรจับตาดูกันพี่น้องเอาตามแอดมาครับผม
ปล่อยลงมาเด้อมันสิเหมือนใบตอง
ว่า เอาแถวนี้
มึงดู
เฮ็ดเฮ็ดสิบ่หลายติพ่อมาทำ
บักม่วงปลูกไว้จน มันซุ่มมัน นี่ เขาก็สิใหญ่
โอ้ บักม่วงปลูกไว้ตั้งแต่คุณบ่นี่
ใหญ่
เอาละครับพามาทำจะภาพไปเบิ้งถ้ำกันพี่น้อง
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับตามแอดมาครับผม ไปดูกันนะครับ
พาพี่น้องมาเดินดงชมป่า กลางภูเขาดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
เอ๊ะมันเป็นโรงไปเลือกบ่นี่
เก่า
ในห้องน้ำนี่
บ่มี
คือพอมาทำ
มาจำ
นี่ตรงนี้ห้องน้ำ
หรือว่า
นี่บนนี้นี่บ่คลองน้ำนะ
อยู่ที่ภูเขาแห่งนี้
นี่แหละคลองน้ำลงไป
โอ้
พุ่นได้ลงไปหาอันฮอดทำบอลอยู่เด้
ลงไปหาฮอดทำบอลพุ่นน่ะ
เมื่อลงไปฮอดทำบอลมานี่
ครับผมโอ้ไก่ดีพี่น้องท่านผู้ชม นี่คือ
ชมดินแดนที่เพิ่นเคยมาปฏิบัติธรรม หรือว่าสมัยตั้งแต่เพิ่นบวช
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม ก็ซึ่งพื้นที่วัดก็มาฮอดพี่นะพี่น้องเนาะ มากันถึงที่นี่เลยพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็เป็นทางย่าง อ่าของเจ้าภูมิเพิ่นก็ย่างไปย่างมาอยู่นี่ ส่วนมือนั่นแอดมาก็มาที่หนึ่งแล้วพี่น้องท่านผู้ชม มาครั้งหนึ่งแล้ว อ่า
เห็นเตี้ย นี่ห้าคน
โอ้ห้อยคนมาห้อยคนที่ไปนั่งปูอยู่หันมั้ง
เออสิแม่นแม่น
ที่ไปปูกินมักตูมอยู่หันไหม
น้องนี่เขาว่าบ่มีคนเด้
ทางนี้มีแต่โขดหินเนาะ
ครับนี่ก็คือบริเวณของวัดกันพี่น้อง จึงพระอาจารย์เพิ่นก็ มาอยู่ตรงนี้ คือหลวงมากับสามเณรกันพี่น้องสามเณร นี่ครับท่านผู้ชมกันซึ่งเป็นโขดหิน รูปหินกัน โอ้นี่นี่คือเป็นกุฏิเอ็นบ่นี่พ่อทำ
แต่รีตัวเขาก็ตี
โอ้ให้เป็นกุฏิมันผุพังบ่
อืม
บ่มีพระอยู่เลยบ่นี่
มันก็ บ่อยู่มันก็ค้ำค่าเนาะ
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมคือกุฏิหลังหนึ่งกันพี่น้องเนาะ นี่ครับคือบริเวณวัดคือ เคยมีพระสงฆ์อยู่ จะอยู่บ่ได้เนาะ
บ่ได้
โอ้นี่เป็นภูมิเพิ่นอีกตัวหั่นน่ะ ภูมิของคุณแม่แม่แม่นั่นแม่ไอ้ อีหยังกันน่ะอยู่เทิงหั่น
อืม
อ่ะคอยติดตามแอดมาครับผมนี่
อ่า
แอดจะพามาชมบรรยากาศหรือมาเกาะติดตามสถานการณ์นะครับพี่น้องผู้ชม โอ้อันนี้ก็ห้องน้ำเพื่อน
อืม
ห้องน้ำยังใช้ได้ด้วยพี่น้องเด้อมีน้ำมีอะไร
ใช้ได้ตัว
โอ้น้ำมีตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมน้ำก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ครับผม โอ้ปิดปิดไปเลยตัวนี้
เจ้าพ่อขอยลงไปเปิดเบิ่งน้ำก่อน
ครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชม
อยู่ไว้อยู่หม้องปากถ้ำเลย
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่ปากถ้ำแล้วพี่น้องเด้อ อยู่ที่ปากถ้ำกันที่จะเข้าไปในที่ถ้ำครับพี่น้อง อ่ะ
นี่มันตั้งมาทางไหน
โอ้เข้าไปข้างในบ่
ปากถ้ำมันอยู่ทางไหน
โอ้ครับก่อนเดี๋ยวเดินทางเข้าไปถ้ำโอ้บ่ได้เอาไฟฉายมาเนาะ มันสิบ่มืดตึ๊บพุ่นบ่พี่น้อง
ศาลาจังไหนก็เป็นตาย้านแถมพ่อมาทำ
มามา
เอ๊ะ
ปากถ้ำอยู่ทางที่
ครับ
กับผมนี่เพิ่นศาลาเพิ่นปลูกโอ้ปลูกอยู่ที่ปากถ้ำนี่ตัวนี้ใส่รองเท้าเข้าไปได้วะนี่
มามามาใส่มาเลย
ได้เพิ่นบ่ ครับผมโอ้เอา
ใส่เข้าไปได้บ่ห้องเขา
ครับ
ได้ได้ได้
โอ้นี่นี่นี่บ่พุ่มเพิ่นพุ่มอย่างน้อยเนาะ
อืม
ห้องห้องออกมาทางเก่านี่มันบ่เดี๋ยวผมอนุญาตถอดห้องเขาดีกว่า
อืม
ครับเคารพสถานที่จังหน่อยด้านนี้
อืม อืม
ผู้รู้ผู้ที่รู้น้อมถ่อมตน
ครับผมแมน
เท่ากับเป็นสมบัติของคนดีว่าท่านเขียนจารึกไว้ตรงนี้ครับผม
ครับผม โอ
ถือว่าเป็นคำ
้ จะลึกไปตรงนี้ ผู้นอนถ่อมตน
เสียงยังล่ะ
เฮ้อ
มันลืมติดตั้ง
โอ้ยมันเรื่องต่างๆกันเนาะบาดนี้
ทำแล้วนี่
พี่น้องโอ้ทำ
อู้ทำสอดออกแล้วบุญ
โอ้เข้าไปข้างในอีกเนี่ย
มาเปิดเบิ่งหมูสอดข้างบุญ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ทางลงทำนี่
นี่เข้าไปข้างในนี่อีกทะลุโอ้ย
นี่ทางลงทำนี่
พี่น้องบ่ได้เอาไฟมาแย่งมึงเนาะพี่น้องเนาะ
ทำมันสอดทั้งบุญทำนี่ทางลงทำ
โอ้ครับผม นี่ทางลงกันพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องกันนี่
โอ้ผมชิงลุก
ทำมันเลิกเด้
ครับผมลึกบ่ถ้ำนี่
เลิกทำมันเลิก
อืม นี่ยังนี่
ทำมาทำ
อืม
คือมีหมอน
อืม
ประตูปิดถ้ำก็อยู่ปากถ้ำกันโอ้พี่น้องเอามา
อืม
นี่ครับ
บ่ยางลงไปได้ทำมันเหี่ยว
โอ้มี
เอาคือมาใส่รองเท้า
อืมซ่องไปจังซี่ก็พอแล้วเพราะว่าทำเนี่ยมันสิเลี้ยวเด้
ครับผมโอ้
เต้
มันสิเลี้ยวเข้าไปหั่น
คือพ่อหมอทำเคยลงไปอยู่บ่นี่
เออไปแต่กี้ปุ่นมันเลี้ยวออกพุ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพาไปเด้อ
โอ้เคยย่างเคยย่างลงไปสอดฝุ่นมันบ่
เออ เออทำมันเลี้ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาไปใส่รองเท้ามาอย่าอย่าใส่ไป
นี่ครับท่านผู้ชมแอดจะจ้องจ้องลงมาดูว่าถ้ำ
อืม
จะอยู่ลึกขนาดไหนโอ้มืดบ่ได้ไฟมาแย่งมึงนะพี่น้อง
เออเออ เออเอา
เป็นเป็นตามีสมบัติบ่
ลงไป
โอ้มีมี
คันบ่เป็นตามีสมบัติก็ถอยเด้อ
ยัง
มีฮอดธูปเทียนดอกไม้อยู่นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
นี่แล้ว
ห่วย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 
พูดน่ะทำ
อยู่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  นี่ครับโอ้ยมืดตื้อๆเลยบ่บ่ได้ไฟมาแย่งพี่น้อง
โอ้ ทำนะ
ห่วยห่วยห่วย
บ่มันมืดแล้ว
มืดครับพี่น้องนี่
นั่นทำหูก็บาด
แอดอยู่ที่ถ้ำกันนะพี่น้อง
พูดน่ะ
เขาเอิ้นถ้ำหยังก่อนนี่ข้อพอถ้ำ
มันมืด ทำลำไย
ถ้ำลำไยพี่น้อง
โอ้ยบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยมืดคัก
พุ่นมี
มันมืดแล้ว
มีถาดมีดอกไม้โอ้ย
นี่
บ่ได้เอาไฟมานำเนาะเมื่อกี้นี่ว่าสิบ่
บ่มี
ไฟฉายก็บ่เอามา
ฟังคือเป็นตาแซ่บอยู่
บ่พอทำก็บ่บอกว่าอันมืดจังซี่เนาะ
บ่ได้ มันทำยาวบ่ต้องไปแล้วมันเป็นตาย้าน
แม่น
เอาละครับแล้วจะเปิดไฟฉายเบิ่งนะพี่น้องนะ
อุ้ย
เปิดไฟฉายดูกัน
มันทำยาวผมมันสอดออกทั้งหมด
เห็นเนาะดูไฟฉายแบบนี้เนาะ อยู่ไสกันเนาะพี่น้อง อืม
อย่าเข้าไปได้เลย อย่ามาลึกกึกกึยใช่ปะ
อืม
โอ้ยไฟฉายเขาบอกพี่น้อง
เอาละ
ปาฏิหาริย์จริงๆนะเนี่ยไฟฉายก็ไม่ออกเลย
เพิ่นบ่ให้เปิดติ
เขาเขาไปทางในมันบ่มีฮอดสัญญาณโทรศัพท์พุ่นตัว
โอ้เพิ่นบ่ให้เปิด ครับผม
อืม
โอ้นี่ที่ทำพี่น้องนี่แอดมาอยู่ในหุบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้าไปข้างในน่ะลึกเข้าไปอีกครับพี่น้องลึกเข้าไปจนทะลุพ้นนะพี่น้องแอบล้อมไปทุ่นน่ะ
โอ้ย อยากเข้าอยู่แต่ว่าหันย้านเนาะ
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไฟมาแย่งเบิ่ง
มาลึกกึกกึย
เขาทำนั่นก็ได้นะมองประตูนี่
ย้านย้านย้าน โอ้ย แม่นจ้ะแม่นแม่น
โอ้โหนี่ครับพี่น้องด้านนี้ก็
ย้านย้านย้าน
มาดูกันครับผม
เขาทำก็ได้เออ
นี่มาดูกันครับ ส่วนด้านนี้ อ่าบุกตะลุยลุยถึงถ้ำกันได้พี่น้องทำแอบกันได้พี่น้องท่านผู้ชม อ่านี่ นี่ ข้ามลงมาแล้วพี่น้อง โอ้มีต้นไม้ หุบ กันนะพี่น้องท่านผู้ชมนี่แอดอยู่ในถ้ำนะพี่น้อง แอดอยู่ในถ้ำ
มันหันไปเรื่อย
เอาไม่เข้าไปเหรอ
มามาเบิ่งหมองนี่แห้งคัก
โอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งข้างเขาทำ
เดี๋ยวผมจะเอาไฟมาแย่งที่ผ้าเขาอยู่
ฮะ
โอ้
ว่าเขามาผมจะเขามาคนเดียวอยู่
เมืองอันมีหยังด้วยครับคามมีงูมีหยัง
โอ้ครับนี่เดี๋ยวเปิดไฟอีกบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาตั้งกล้องกันจักหน่อยหนึงนะพี่น้องมืดตื้อๆขอโทษขออภัยหลาย
เก้าแปดเก้าเข้าไปอยู่
เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะพี่น้องเด้อ
อืม
อันนี้ พ่อหมอถ้ำผมอยากถาม
เออ
หมายถึงลายเส้นของพระพุทธเจ้าหรือว่ามีอันใดบอกสู่ฟังเลยครับข้างล่างนี่คือสิ
นี่ครับท่านผู้ชม
คล้ายๆเป็นงู
เห็นชัดเจนว่าครับผมโอ้ยมีทั้งค้างคาวด้วยพี่น้อง
หรือว่าพญานาค แต่ว่าโตเพิ่นเป็นลายเส้นครับผมบอกสู่ฟัง
เห็นว่าชัดเจนป่ะครับผม
เจ้าที่เพิ่น
เพิ่นซื้อเพิ่นเจ้าที่บ่นี่
นี่ครับคือทำเนาะ
เจ้าที่เพิ่น
แล้วก็มีเทียนอยู่บนหัวเพิ่น
นี่ครับ
อืมเจ้าที่เพิ่น
อันนี้คือเจ้าที่เนาะ
นี่
อืม
โอ้มีเสียมีศาสตร์มานอนอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องผู้ชม อยู่ในถ้ำกันได้พี่น้องด้วยนะ นี่ครับ เห็นชัดเจนกันนะครับพี่น้อง
เจ้าเจ้าที่เพิ่นเป็นผู้จังที่
ครับเจ้าที่เป็นผู้จังที่
นี่คือมืดไปหน่อยนึงเพราะว่าอากาศมันก็ครึ้มพร้อม
เพิ่น อะไรเนาะ
เออเจ้าที่เพิ่นเป็น
พอดีพี่น้อง
ต่างๆนี่คือควบคุมเจ้าที่เพิ่นครับพี่น้อง
ผู้จังที่
ยังคือออกมาแบบบ่กล้าซ้
มันบ่ฮุงคักปานใดแหม
แต่ว่ามันแต่เขียนขี่หยา
อืม
มันมีแต่ค้างคาวอยู่
แต่ว่า
โอ้ย
นี่ครับท่านผู้ชมคือเจ้าภูมิ
นี่นี่
นี่ได้เห็นปูนี่ย่างเข้ามาคุณคิงลูกอย่างเดียว
เพิ่นอยู่นะพี่น้องเนาะ
เจ้าที่เพิ่น
นี่เจ้าที่เพิ่นเคยมาอยู่ตรงนี้เขาเอิ้นเจ้าผู้ภูมิหยังก่อนนี่
เออเออ
อืม
พ่อทำ
ทำลำไย
ทำลำไยนี่ปูปูดำพ่อเนี่ย
เจ้าเจ้าเจ้าพ่อลำไย
โอ้เจ้าพ่อลำไยนี่บ่
เจ้าพ่อลำไยโอ้เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อลำไย
โอ
ลำไย
เจ้าพ่อลำไย
้นี่นี่เป็นเจ้าพ่อลำไย
เออ
ครับผมโอ้มา เอามาเบิ่งซอยกันเบิ่งนะพี่น้องมื้อนี้
พ่อทำ อันตั้งแต่สมัยพ่อทำมาจำวัดอยู่นี่ เคยเห็นแบบนี้บ่หรือมันผู้ใดเป็นผู้สร้างครับ
ผู้นี่ล่ะเพิ่นอยู่นี่
โอ
ครับ
้
เออผู้นี้เพิ่นอยู่นี่
ครับ อยู่แต่ใดสิ
อืมอยู่แต่ใดเพิ่นนี่อยู่อยู่นี่อยู่
เพิ่นเคยเข้าฝันบ่ครับ
ร่างกายเพิ่นก็เป็นจังที่
ครับ
เออ
โอ้
ร่างกายเพิ่นเป็นจังที่
โอ้ร่างกายเพิ่นก็เป็นจังซี่ดำๆ
แสดงว่า
อืม
จังซี่บ่
เพิ่นเพิ่นเป็น
เพิ่นเฝ้าผู้ผู้อยู่ธรรมนี่ร่างกายเพิ่นเป็นจังที่
โอ้ครับ
ครับ
นี่เจ้าพ่อลำไย
ผม
มานี่เพิ่นเพิ่นคืองูเนาะเพิ่นเลื่อยเก่งว่องไวเดะนี่เนาะ
หาลังเทียเพิ่นก็เป็นงู
โอ
ครับทางจะเป็น้งูครับพี่น้อง
อืม หาลังเทียเพิ่นก็เป็นงู
หาเที่ยก็เป็นงู
ครับ
ว่าแล้ว
อืม
ครับ
เบิ่งเพิ่นได้พุ่นน่ะ
หาลังอืมหาลังเทียเพิ่นก็เป็นงู
ครับผม
หาลังเทียเพิ่นก็เป็นจังที่
ครับผม
โอ้ขออนุญาตบาดคำให้เด้อเจ้าพ่ออ่าลำไยครับผม
อืม อืม อืมเจ้าพ่อลำไย
เจ้าพ่อลำไยครับ
อ่าเจ้าพ่อลำไยครับผมถือเพิ่น
ส้มบารมีในเด้ อเจ้าค่ะ
เอาอ่าด้านบนหั่นแม่นแม่หยังหั่นน่ะ
เนี่ย
ด้านบนหั่นน่ะ
อืม
แม่นแม่
คือพระแม่ธรณีบ่น
เจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียน
โอ้เจ้าแม่ตะเคียน
เออ
โอ้ต้นตะเคียนอยู่ไสบัดนี่
ต้นตะเคียนมันล้มแล้ว
โอ้ล้มแล้ว
เลยเฮ็ดหอให้เพิ่นอยู่หั่น
ครับผมโอ
ครับ เจ้าแม่ตะเคียนเดี๋ยวผมจะพาไปเมืองใกล้ๆเนาะ
้ ครับเด้อตามแม่นมาครับผม
ขึ้นในเบิ่งใกล้ๆเลย พาไปเมืองเจ้าแม่ตะเคียนก่อน
เจ้าแม่ตะเคียน
อืม
มาจากไสครับเพื่ออะไรจากจากปานน้ำประปาติ
น้ำอันนี้น้ำมันก็เจอกกองมาต้องโห
อยู่กลางดงจังได๋น้ำ
กองมาทั้งทั้งเคียนพุ่นครับผม
ต้องใส่กล้องเอา
นี่ครับตามมาครับผม
มันได้เหยียบเหยียบบันไดบันไดเด้อพามันหักเด้อ
ไปเบิ่งแม่ตะเคียนห้อยๆระวังนี่เด้อตกไปในถ้ำเด้
พาตะปูบ่แน่น
ตกลงนี่ลงทำพร้อมเลยติ
<laughs> ลงถ้ำพร้อม
ระวังเหยียบอย่าเหยียบคักหลาย
ไม่ได้มาช่วยเด้อ
ว่าบ่ให้เหยียบคักให้เหยียบนั่นเลยเนาะ
เมื่อเหยียบคักที่เหยียบตรงไหนเตี้ย
บ่เหยียบจังได๋มาเหยียบ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่ง
วินิดาเอาซื้อเพิ่นนี่พร้อม
วินิดา
โอ้เจ้าแม่
วินิดาครับพี่น้อง
วินิดา
ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับสถานที่แห่งนี้เนาะ
นี่ครับผมเจ้าแม่
เจ้าแม่วินิดา
วินิดานะพี่น้อง
ป้าคือผู้จบผู้งามถนน
ครับผม
เฮ็ดรวยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้อง
ครับครับ ยิ้มเปื่อยเปื่อย
โอ้นี่นี่หุบเขาอีกนี่ใต้ถ้ำตัวนี้อยู่เทิงถ้ำตัวนี้
อืมอยู่เทิงถ้ำ
อยู่เทิงถ้ำอีก
ตั้งแต่
นี่ที่แอดยาลงไปเมื่อกี้นี่พี่น้องท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ครับ
เพิ่นมาอยู่แต่สมัยใดแล้วนี่เนาะหินนี่เนาะ เจ้าแม่วินิดา
โอ้แม่ตะเคียนนี่นี่บ่ต้นแม่ตะเคียนต้นน้อยๆนี่บ่
เจ้าแม่วินิดา
หมอมันตายแล้วต้น
โอ้ตายแล้ว
อืมตายแล้ว
ตายแล้วก็เจ้าเที่ยวนี้แล้ว
อืมนี่เนาะ
โอ้ครับผมนี่อากาศครึมๆคือฝนสิตกอยู่บ่เช้านะพี่น้อง
เอามีคนขึ้นมาอยู่ที่อันแฟนนี่
มีคนก็มาคน
มีกล้วยอยู่ไหม
เออละคนก็มาขอเลยขอเบอร์ที่นี่
เออ
ครับ
พี่เน่นเว้าได้บ่
ฮะ พี่เน่นพี่เน่นบ่เว้าเขียนบ่
สิถามจังได๋พี่ถามพี่เน่นพี่เน่นบ่เว้าแหม
อืม
พี่เน่นเว้าบ่เป็นครับ
ว่าบ่เป็นบ่เฮ็ดจังได๋เนาะบัด
บ่แม่นเป็นใบ้เด้ บ่อยากเว้าซื่อๆ
คือบ่อยากเว้าซื่อๆเนาะ
มันแปลก
พี่เน้น
โอ้
อืมครับ
ให้โยมแม่ถามแหน่
อืมบ่ได้บ่เว้า
โอ้ แต่เพิ่นก็ฝันแล้วล่ะเพิ่นก็ฝันว่าห้าสิบแดงจึ่งครึ่งกันเด้ เอานะครับพี่น้องท่านผู้ชมตาม แอดมาครับผมจุดตัวนี้อยู่ที่ถ้ำถ้ำอะไรก่อนเนาะ จังลืมชื่อแท้
ทำลำไย
ถ้ำลำไยนะครับถ้ำลำไย
แซ่บคือหยังก็จำบ่ได้เนาะเจ้าเนาะ
<laughs> นี่ครับคือเป็นรูปโขดหิน ส่วนส่วนอยู่ด้านใต้ก็เป็นถ้ำพี่น้องถ้ำทะลุมาฮอดพี่เลยพี่น้องถ้ำทะลุไปเกี่ยวไปฮอดฝุ่นนะพี่น้องเกี่ยวไปด้านฝุ่น เดี๋ยวว่างๆแอดจะพาท่านผู้ชมย่างเข้าไปตะลุยได้ถ้ำจักมืออยู่พี่น้อง
มานั่งสมาธิอยู่
ต้องหาไฟมานำ
ครับผม
นี่ตะเปียกเว้ย
น้ำน้ำฝนน้ำมั่งย่าง
ครับจะขอแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ให้ปลาน้ำตกก็เนาะ
ของแห่งหนึ่งกันนะพี่น้อง
แม่นบ่พ่อหมอครับ
อ่าศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่วัดถ้ำลำไยพี่น้อง ก็ซึ่ง
น้ำไหลบึ้มบึ้มมันตัวไปตัวมาก
อ่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่มาบูรณากัน
มันไหลคอย
มื้อนี้แอดธุดงค์เออแอดมามาเจอ พระอาจารย์ธุดงค์มา จะมาดูแลตรงนี้สักระยะหนึ่งว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ติดตามกันครับผมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอท่านผู้ชม อ่าจง อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าสวัสดีครับผม